ครับ สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับ
ไปครับ
นี่ วันนี้เรามีแตงกวานะครับมาให้น้องชมพู่นู่นครับพ่อใหญ่ก็กินนี่ครับ มีอ้อยด้วยนะครับ
ฟังกว่า
อ่าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
ชื่อน้องดิวครับ
พบกับเราช่องอะไรลูก
ช่องพายอมซาน้องชมพู่ครับ
เออคนเก่ง นี่ครับวันนี้เราเอาน้องชมพู่มาไว้ข้างในนะครับเพราะว่า วันนี้พ่อควานจะกลับบ้านนะครับกลับสุรินทร์ครับผม
ผู้ว่าเดี๋ยว
ก็เอาน้องชมพู่กับพ่อใหญ่นะครับ มามัดไว้ที่นี่นะครับนี่ครับ ก็ฝากควานช้างที่นี่เขา ดูแลให้นะครับไปสองหนึ่งวันสองวันนี้ครับไปวันสองวันนี้ครับ
ผู้หญิงเจ็ดวัน ผู้ชายสองคู่
เราก็มีอ้อยไว้ให้เขาแล้วนะครับเดี๋ยว ก็มีสับปะรดมานะครับ
ต้นสับปะรดรสสับปะรด
ครับอาหารแค่นี้ก็พอเพียงครับวันนี้เรามีแตงกวามาให้นะครับล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อาชมพู่สวัสดีค่ะเลย ชมพู่ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีสวยๆย่อขาด้วยลูกสวัสดี
วันนี้ ไม่สิ
นี่นะครับ นี่ครับ ไปแค่วันสองวันก็คิดถึงอยู่แล้วครับผม ช้างเขาต้องกินเยอะนะครับ แต่เราก็มีควานที่ ไว้ใจได้นะครับ น้ำเราก็เปิดให้เรียบร้อยแล้วนะพ่อควาพ่อพลาย พ่อใหญ่เราก็กินอย่างสบายใจเลยนะครับ เราต้องใส่ปลอกสองขาไว้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปข้างนอกครับ ใส่ไว้ป้องกันอะไรเผื่อเขาหลุดนะครับเพราะว่า บ้านคนที่ดูแลเขาก็ไม่ได้อยู่ใกล้เหมือนนี่นะครับ คิดถึงนะครับ ไปสองวันนะครับผมเดี๋ยวมา ดูแลตัวเองดีๆด้วย รู้ไหม เดี๋ยวพ่อมานะพ่อไปทำธุระพ่อควานไปทำธุระอยู่ครับ นี่ครับคิดถึงนะครับ ไม่อยากไปเลยครับ แต่มีธุระจำเป็นนะครับผม จะส่ง ลูกสาวตัวเล็กไปไว้บ้านด้วยนะครับไปอยู่สุรินทร์นะครับผมไปอยู่กับ ยายกับย่านะครับอยู่สุรินทร์นะครับ ว่าช่วงนี้จะให้แม่เขาขึ้นมาทำงานนะครับ ทำงานช่วยครับผมว่า ควานช้างทุกวันก็ตกงานอยู่ครับ นี่ครับ ก็จะกลับไป คุยเรื่องหนี้สินกับธอสด้วยครับผม เป็นธุระสำคัญด้วยครับ ครับว่าปีนี้เราไม่มีตังค์ใช้เขานะครับ จำเป็นต้องไปเคลียร์กันนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น หนี้ที่เรา กู้มาเพื่อซื้อพ่อใหญ่นะครับ ครับแต่ปีนี้เราไม่มีเงิน ที่จะจ่ายเขาครับเราจะต้องไปคุย ไปเคลียร์ว่ายังไงนะครับ ครับถ้าไม่สำคัญผมก็คงไม่อยากทิ้งเขาไว้ครับ วันสองวันนี้ก็เหมือน สองเดือนแล้วครับ สำหรับผมครับ พ่อใหญ่ของเรากินห้าร้อยนะครับ วันนี้เราก็ มาบอก เอฟ ซี นะครับ ว่าจะกลับบ้านนะครับวันนี้ คิดถึงพ่อใหญ่กับน้องชมพู่มากๆเลยครับ วันนี้ แต่ดีครับที่มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญนะครับซื้ออ้อยมาให้ไว้ด้วยครับวันนี้
วันนี้ผู้ใหญ่จีบีเฮ้ยติ้งกา
วันนี้จะกลับบ้านด้วยไหมลูก กลับไปกี่วัน
อ๋อครับ
สองวันใช่ไหม ครับ คนโตเอาไว้นี่นะครับแต่คน ลูกสาวตัวเล็กจะเอากลับบ้านนะครับเอาไปอยู่บ้านนะครับ
พ่อหนูเจออีกมาด
ให้เศรษฐกิจดีค่อยไปเอาขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับ สาวน้อยของเรากินเก่งมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มอ้วนแล้ว นี่นะครับ สาวน้อยของเรา
เดี๋ยวก่อน
นี่นะครับ ต้นอ้อยนะครับ นี่ก็เป็น แม่ควานครับครอบครัวของเรานะครับ นี่สวัสดีคนเก่งหน่อยเร็วนี่ครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
น้องมิวมิวนะครับอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย นี่ครับ ก็ จะส่งแม่กับตัวเล็กไปก่อนนะครับเดี๋ยวแม่ก็ขึ้นมานะครับ
หนูว่า
นี่ก็เป็นแตงกวานะครับนี่ครับแตงกวาเราซื้อไว้ให้นะครับเดี๋ยวให้ ควานที่ดูแลแทนเอาไว้ให้นะครับผม นี่ครับ ชมพู่ เออเดี๋ยวพ่อกลับบ้านนะสองวัน ดูขนตานะครับดูนะครับยาวมาก ยาวจริงๆครับขนตา นี่แม่แม่ของเขาขนตายาวนะครับแม่เชอรี่ขนตายาวมาก ชมชมพู่กินเร็วมากเลยนะครับ นี่ครับมาถ่ายให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูนะครับวันนี้พ่อควานจะกลับบ้านนะครับผม ก็เลยมาถ่าย มาลาให้ เอฟ ซี ดูนะครับ พ่อควานไปสองวันนะครับ
มาไปสองวันนะครับ
อย่าดื้อนะลูก ดูเล่นใบไม้เต็มเลย น้องชมพู่ของเรา สาวสวย กินเยอะๆนะครับ อืม อืม ก็ วันสองวันนี้ไม่ได้ถ่ายน้องชมพู่ให้ดูนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ก็ ถ้าคิดถึงหรือว่า ยังไงเดี๋ยวอีก ประมาณสามวันเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการจะเป็นแม่เลี้ยงน้องชมพู่ติดต่อมาได้นะครับ สาวน้อยของเรานะครับ ชมพู่ อันนี้เอาอ้อยมาให้ชมพู่หน่อยเร็ว ดึงมาเลย อ่าอ่า อ่าชมพู่สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีสวยๆ สวัสดีค่ะด้วยเสียงด้วยเสียง บนสูง อ่าเสียงสวัสดีสวยๆย่อขาด้วย เออไม่มีเสียงนะครับยังเคี้ยวแตงอยู่อ่ะให้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องอนิวมาหานะครับ ใช่ไหม ไป พ่อใหญ่เราก็จะกินช้าหน่อยนะครับ กินเรื่อยๆครับไม่รีบนะครับไม่รีบเหมือนช้างวัยรุ่นนะครับ นี่นะครับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ดูสายตานะครับ คิดถึงเรานะครับ เนี่ยก็อย่าดื้อนะอย่าซนนะครับ เนี่ยน้ำมีให้กินแล้วอ้อยก็ซื้อมาให้กินแล้ว เอฟ ซี ซื้อมาให้แล้วคนใจบุญก็ซื้ออ้อยมาให้แล้วแตง มีแตงมาให้นะครับวันนี้ นี่ครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับผม กับช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่ครับ ฝากพ่อใหญ่ออมทรัพย์กับน้องชมพู่ไว้ในอ้อมใจ แม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม ครับผมก็ขอสวัสดีครับ